เก่งมาก โด เล เออ อ่ะ มี ดูตรงนี้ก่อน ดูข้างบนก่อน เล number two เล เก่ง อ่ะ ดูก่อน มี number three นะ เออ อ่ะ สูงขึ้น ฟา number four กดเลย เออ อ่ะ ซอน นิ้วก้อย number five ซอน เออ อ่ะ คราวนี้มือหน่อยนะ มือซ้ายนะ เอาวางมือเหมือนเดิม วางไว้ปึ๊บ เลี้ยงไว้ เออ ไป เตรียมตัวนะลูก ตั้งขึ้นนะ เออ แล้วอย่ารีบนะ อันนี้เลขอะไรเอ่ย number อะไร
One.
one อ่ะ กดเลย เออ two three two แล้วก็เป็นไง นี่ number อะไรลูก three four four ไหน four อยู่นี่นะ นี่ four อยู่นี่ อ่ะ four เออ แล้วก็ number อะไร
Five.
อ่ะ กดเลย นี่ อ่ะ โอเค รอบที่สู้
จะเป็นรอบที่10อยู่แหละ
น่าไปเริ่มเลยมา โด เล มี เล แล้วก็เป็นไง มี ฟา ซอน เออ อ่ะ อีกรอบหนึ่งโอเค มารอบที่10พอดีอ่ะ วางมือ มา ลุยต่อ นี่ตรงนี้ อึ๊บ เออ วางให้ดีๆนะ เตรียมตัว let's go โด เล มี เล มี number three มี ฟา เอ้ย